มาถึง EP 5 ตอน 2 กับระบบควบคุมไฟอัตโนมัติด้วยเสียงนะครับควบคุมไฟด้วยเสียงยังไงน้องๆเคยเห็นในหนังหรือว่าในโฆษณาอะไรอย่างนี้ไหมครับที่เขามีการตบมือแปะอย่างนี้แล้วไฟติดนี่โหติดเลยไฟมันสะท้อนนะครับต้องปิดหลังคานิดนึงอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะทดสอบให้ดูนะครับสมมุติว่าเราปรบมือ ไฟติดไม่ติดเฮ้ยปรบมือ ปรบมือไฟติดนะครับแล้วสมมติว่าเราปรบมืออีกที ไฟดับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับไฟจะติดเมื่อเราปรบมือแล้วก็พอเราปรบมืออีกทีไฟก็ดับประมาณนี้นะครับสลับกันไปเรื่อยๆนี้ตัว micro:bit จะรู้ได้ยังไงว่ามันมีการปรบมือนะครับจริงๆ micro:bit ไม่รู้นะครับ micro:bit ไม่รู้ว่าปรบมือหรือไม่ปรบมือมันรู้แค่ว่ามีเสียงดัง นะครับพอมีเสียงดังปุ๊บก็จะให้ทำอะไรตามที่เขียนโปรแกรมไว้นะครับเขียนโปรแกรมสั่งไว้ ทีนี้มันจะรู้ได้ยังไงว่ามีเสียงดังก็คือใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวถอดให้ดูก่อน ตัวนี้นะครับ เซ็นเซอร์เสียงนะครับเซ็นเซอร์เสียง คือมันไม่ได้วัดว่าเป็นคำพูดหรืออะไรได้นะครับวัดแค่ความดังอย่างเดียวสมมติว่ามีเสียงดังเข้ามามันจะรู้ได้ว่าอ๋อมีเสียงดังนะอะไรอย่างนี้แล้วให้ทำอะไรนะครับก็เราก็มาประยุกต์ใช้ว่าถ้ามีเสียงดังก็ให้เปิดไฟนะครับถ้ามีเสียงดังอีกทีก็ให้ปิดไฟอะไรแบบนี้นะครับโดยเซ็นเซอร์เสียงตัวนี้นะครับก็จะรับค่าได้ทั้งอนาล็อกและดิจิตอลนะครับแต่บิ๊กจะสอนให้เรารู้จักเป็นดิจิตอลก่อนนะครับจะได้ง่ายๆก็คือมีแค่0กับ1 0กับ1หรือ ถูกกับผิดใช่หรือไม่ใช่นะครับในเชิงของเซ็นเซอร์ตัวนี้มันก็จะเป็น ไม่มีเสียงกับเสียงดังนะครับมันก็จะรู้แค่นั้นรู้ว่าอ๋อถ้าเสียงดังมันจะส่งค่าเป็น1มานะครับพอเราได้ค่า1มาก็ให้ทำอะไรแบบนี้นะครับถ้าเป็น0ก็คือไม่มีเสียงก็เราก็จะสั่งให้ทำอะไรแบบนี้นะครับรู้แค่นี้ทีนี้เรามาดูวิธีการเชื่อมต่อสายเข้ากับตัวบอร์ดกันก่อนนะครับมาดูการเชื่อมต่อสายกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเซ็นเซอร์เสียงกันก่อนนะครับอันนี้เซ็นเซอร์เสียงนะครับจะมี pin อยู่ตรงนี้ นะครับ A out G บวกแล้วก็ D out นะครับ A ก็คือเป็นอนาล็อกที่พูดเมื่อกี้เราจะยังไม่ใช้นะครับเราจะใช้เป็นดิจิตอลนะครับก็คือใช้ตรงนี้เราก็จะเสียบสายอันนี้นะครับเสียบสาย jumper ลงไปนะครับสาย jumper เป็นสายตัวเมียทั้งคู่นะครับเราก็เสียบเข้าไปทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าน้องๆได้สายสีอะไรไปนะครับก็เสียบไปเลยไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูเอาไปไล่สายสีดูเอาว่าเราจะไปเสียบกับบอร์ดที่ขาไหนเดี๋ยวทำให้ดูนะครับสมมุติว่าพี่บิ๊กเสียบอันนี้ก่อนสีดำนะครับสีดำเป็น ground นะครับเสียบไปที่ G นี้จึ๊บนะครับแล้วก็บวกพี่บิ๊กใส่เป็นสีขาวนะครับ นี้ บวก สีขาวชึบอย่างนี้นะครับแล้วก็ D out นะครับเป็น สีเทา ชึบ เสียบเข้าไปแน่นๆแบบนี้นะครับก็ สีดำสีขาวสีเทานะครับ3เส้นทีนี้เรามาดูตรงฝั่งบอร์ดเสริมของเรานะครับเหมือนเดิมกับที่เราเคยเสียบเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับอันนี้ก็เป็นเซนเซอร์เสียงแทนนะครับก็เอาสีเทานะครับสีเทาคือ D out นะครับ D out เราจะเสียบไปที่ pin อะไรสักอย่างทีนี้บทเรียนที่แล้วนะครับบทเรียนที่แล้วเราเรียนเรื่องไฟ NeoPixel นะครับเราจะเสียบสาย Data ไปที่ P1 ใช่ไหมครับซึ่งบทนี้เราจะใช้ไฟ NeoPixel ด้วยนะครับเพราะนั้นเราก็จะเว้น P1 ไว้ให้ตัวไฟ NeoPixel นะครับเราก็ใส่เป็น P2 แทน เราก็มาที่ P2 อย่างนี้นะครับ P2 เราก็เสียบสายสีเทา จริงๆสีอะไรก็ได้นะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเสียบตรงนี้อะไรเราเสียบ D out นะครับ D out เป็นสีเทาเราก็เลยต้องมาเสียบ P2 เป็นสีเทานะครับแล้วก็ต่อไปสีขาวเราเป็น บวกใช่ไหมครับบวกอันนี้ต้องเสียบไปที่ 5V นะครับเราก็เสียบไปที่ขา 5V ตรงนี้นะครับขานี้ นี่นะครับ 5V นะครับสีขาวต่อไปสีดำ ground นะครับเราก็เสียบไปที่นี่นะครับ pin สีดำสีดำอย่างนี้อย่างนี้ นะครับ ก็จะเรียงกัน3เส้นเหมือนเดิมนะครับโอเคเรียบร้อยก็คือเราเชื่อมต่อสายเซนเซอร์นะครับเซนเซอร์เสียงกับบอร์ดเสริมเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะมาดูเซนเซอร์ของเราก่อนนะครับยังไม่ต้องไปยุ่งกับไฟนะครับ ให้เราเข้าใจที่ตัวเซนเซอร์เสียงก่อนเราก็เสียบไฟเข้ามาก่อนเลยนี่นะครับเสียบไฟเข้ามาก่อนเลย พอเราเสียบไฟเข้ามาเนี่ยนะครับอันนี้ต้องเปิดสวิตช์ด้วยนะครับเปิดสวิตช์ด้วย สังเกตดูที่ตัวเซนเซอร์นะครับมันจะมีไฟขึ้นจะสะท้อนนิดนึงอย่างนี้ลองเอามือป้องจึ๊บอย่างนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีไฟอยู่ตรงฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเขียนว่า LED 1นะครับจะเป็นไฟติดอยู่แล้วติดตลอดนะครับทีนี้เห็นทางฝั่ง LED 2 ตรงนี้ไหมครับตรงนี้มันจะมีกระพริบกระพริบที่มันกระพริบเนี่ยก็คือมันได้ยินเสียงพี่บิ๊กนะครับคือพอเรามีเสียงพูดปุ๊บมันก็สามารถรับรู้ได้ว่าอ๋อมีเสียงดังนะครับมันก็เลยกระพริบแบบนี้ฮะกระพริบตามจังหวะที่พูดเลยนะครับเดี๋ยวพี่บิ๊กลองให้ดูนะครับ ทำเสียงดังเสียงดังเสียงดังยาวๆเลยโอ้ เห็นไหมครับไฟมันจะติดยาวเลยนะครับแบบนี้คือตรงนี้นะครับเราสามารถปรับ sensitive นะครับ sensitive คืออะไรคือความอ่อนไหวของการรับรู้เสียงของมันนะครับสมมุติว่าเราปรับให้ sensitive มากเนี่ยเราพูดเสียงดังนิดเดียวเนี่ยมันก็รู้แล้วว่าอ๋อมีเสียงนะครับแต่ว่าถ้าเราปรับให้ต่ำหน่อยเนี่ยเราต้องพูดเสียงดังมากมันถึงจะรู้นะครับทีนี้วิธีการปรับทำยังไงอันนี้พี่บิ๊กสอนไว้เผื่อเราต้องการปรับ sensitive นะครับให้เราใช้ไขควงนะครับไขควงแบนๆแบบนี้ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเห็นว่ามันมี เหมือนน็อตตรงนี้นะครับ คือตรงนี้เป็นที่ปรับนะครับเราก็ใช้ไขควงไขเข้าไปนะครับการไขหมุนตามเข็มนาฬิกาก็คือให้ sensitive มากนะครับ sensitive มากคือพูดเสียง นิดเดียวเลยเนี่ยมันก็จะรู้แล้วนะครับถ้าปรับทวนเข็มนาฬิกาทวนเข็มคือทางนี้นะครับก็จะให้ sensitive น้อยนะครับ sensitive มากตามเข็ม sensitive น้อยทวนเข็มนะครับพี่บิ๊กลองปรับดู แบบนี้ นะครับลองปรับดูก็คือเดี๋ยวไขนะครับให้ sensitive มาก มากอันเนี้ย พี่ไม่ได้พูดอะไรเลย ไฟติดตลอดเห็นไหมครับก็คืออันเนี้ย sensitive เกินไปละคือแค่เสียงแอร์หรือเสียงพัดลมอะไรมันก็จะถือว่าเป็นเสียงดังแล้วอันนี้คือไม่ใช่นะครับเราก็ต้องปรับกลับมานะครับปรับกลับมา ปรับกลับมาให้แบบเราไม่มีเสียงอะไรเลยก็ ไม่มีเสียงอะไรเลยไฟก็ดับนะครับแบบนี้เดี๋ยวเราลองดูปึ๊บ อย่างนี้นะครับอันนี้ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับอันนี้ไม่มีเสียงอะไรเลยไฟก็ อันนี้น่าจะ sensitive ต่ำเกินไปแล้วเพราะพี่บิ๊กพูดขนาดนี้มันยังไม่รู้สึกเลยนะครับเราก็ปรับเพิ่มจริงๆแล้วเนี่ยพี่บิ๊กจะปรับไว้ให้แล้วนะครับมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่เผื่อน้องๆอยากปรับดูนะครับอันนี้ลองทำให้ดู อันนี้โอเคนะครับก็คือ เวลาเราพูดเสียงปกติอย่างเงี้ยมันก็จะไม่รู้สึกอะไรนะครับแต่เวลาเราพูดเสียงดังมากๆอย่างเงี้ยโอ้ยอย่างนี้นะครับไฟมันก็จะติดแบบนี้นะครับนี่คือการปรับ sensitive ก็ลองไปปรับกันดูได้นะครับ ต่อไปนะครับเราต้องเชื่อมต่อไฟ NeoPixel ด้วยนะครับไฟ NeoPixel เพราะเราจะให้ไฟติดนะครับเราก็จริงๆยังไม่ได้ให้ทำนะครับแต่ว่าเราจิ้มไปก่อนเลยนะครับจะได้ไม่งง ก็ เหมือนเดิมนะครับสีเหลืองเราไปที่ P1 นะครับเหมือนเดิมหนีบเข้าไปต่อไปนะครับสีแดงเราไปที่ 3V3 เหมือนเดิม โอ้หนีบไม่โดนอันนี้นะครับแล้วก็ สีดำเป็น ground ตรงไหนก็ได้ที่เคยบอกนะครับเป็น ground แล้วก็หนีบไปที่ ground แบบนี้นะครับเหมือนเดิม ground 3V3 แล้วก็ P1 นะครับส่วนตัวเซนเซอร์เราจะใช้เป็น P2 นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับการเชื่อมต่อสายเรา ก็ใส่ micro:bit เข้าไปได้ปุ๊บอย่างนี้แล้วก็ทำงานได้แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เขียนโปรแกรมนะครับมันก็ยังทำงานไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเขียนโปรแกรมมันก่อนนะครับ
ก่อนอื่นเรามาเขียนโปรแกรมทดสอบเซนเซอร์กันก่อนนะครับตั้งชื่อก่อนเลย Light Control with Clapping นะครับควบคุม ไฟด้วยการปรบมือนะครับ เริ่มมาก่อนอื่นเลยนะครับก็ เราจะให้แสดงตัวเลข 1 เมื่อมีเสียงดังนะครับก็ทดสอบเซ็นเซอร์เสียงว่าสามารถใช้งานได้ถูกต้องไหมนะครับ คำสั่งที่จะอ่านค่าจากเซ็นเซอร์เสียงนะครับก็ อยู่ตรงนี้นะครับ มาที่ advanced แล้วก็ลงมาที่ pins นะครับ ตรงนี้นะครับก็คืออย่างที่วิกบอกตอนต้นไปว่าเราจะอ่านค่าเป็นดิจิตอลนะครับ ไม่ใช่อนาล็อก เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำสั่ง digital read นะครับคำสั่งนี้ digital read เราก็เอาลงมาวาง แต่ตอนนี้คืออันนี้เป็นแค่คำสั่งอ่านค่านะครับ ยังไม่ได้บอกว่าอ่านแล้วไปทำอะไรนะครับ ซึ่งเราจะโชว์ตัวเลขว่าถ้าอ่านค่าออกมาค่าเป็นอะไรก็ให้แสดงที่หน้าจอ micro:bit นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำสั่ง show number อันนี้นะครับ มาที่ basic แล้วก็ show number นี้นะครับ แต่เราจะให้อ่านค่าตลอดเวลานะครับ ถ้า on start ก็คืออ่านตอนเปิดโปรแกรมมาปุ๊บแล้วก็จบเลยนะครับ จะไม่ทำการอ่านต่ออ่านครั้งเดียว ทีนี้ถ้าเราต้องการให้อ่านตลอดเวลานะครับ เราก็ต้องมาวางไว้ที่ forever นะครับ forever loop ก็คือทำตลอดเวลาเลยนะครับ เหมือนที่สอนไปในเซนเซอร์ ultrasonic นะครับ show number อะไรนะครับ ก็ show number ของ digital read pin ก็คืออ่านค่าจาก pin อะไรนะครับ อ่านค่าจาก pin อะไรก็คือ pin เมื่อกี้เราเสียบไปที่ pin P2 นะครับเราเสียบเซนเซอร์เสียงไปที่ pin P2 แก้วนี้ B2 แค่นี้เลยนะครับ ความหมายก็คือให้โชว์ตัวเลขจาก Digital Read Pin นะครับ P2 ก็คือเราเสียบเซนเซอร์ไปที่ pin P2 อ่านค่าจาก pin P2 ปุ๊บแล้วก็แสดงตัวเลขออกมา แค่นี้นะครับ ความหมายของคำสั่งนี้ โดยอยู่ใน loop forever แปลว่าให้ทำงานตลอดเวลานะครับอ่ะนี้เราลองดาวน์โหลดโปรแกรมลงไปเลยครับ
เขียนโปรแกรมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ อันนี้พี่ยังไม่ได้ให้ยุ่งกับตัวไฟ NeoPixel นะครับ เราจะ test แค่ตัวเซ็นเซอร์เสียงว่ามันสามารถได้ยินจริงไหม คือเมื่อกี้ที่เราทดสอบการหมุนที่มันมีไฟติดเนี่ย คือตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะรู้ว่ามีเสียงดังหรือเสียงเบาคนเดียวนะครับ คือรู้แค่ตัวเซ็นเซอร์เอง ตัว micro:bit ไม่รู้ด้วยนะครับ เพราะนั้นคือเราต้องเขียนโปรแกรมอันนี้เราก็คือเขียนโปรแกรมว่ามีเสียงดังให้แสดงเลข1ไปนะครับ ถ้าไม่มีเสียงก็เป็นเลข0นะครับ อันนี้ถือว่ายังไม่มีเสียงนะครับ micro:bit ก็เป็นเลข0นะครับเดี๋ยวพี่ลองดูเป็นเสียงดังหน่อยนะครับนี้มันให้เหมือนเป็นไมโครโฟนนะครับ เราพูดเสียงเข้าไป โอ้ โอเคนะครับ อย่างนี้เป็น1นะครับ พอเรามีเสียงเป็น1ถ้าเสียงมันเบามากมันก็จะเป็น0นะครับ ก็แปลว่าตอนนี้ micro:bit สามารถรับรู้ได้แล้วว่ามีเสียงดังหรือไม่มีเสียงนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะเอาไปใช้เขียนโปรแกรมต่อได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ โอ้ พอพี่วีเงียบก็0นะครับ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเขียนโปรแกรมให้ควบคุมไฟ NeoPixel กันต่อนะครับ
ต่อไปเราจะเขียนโปรแกรมสั่งให้ไฟติดเมื่อมีเสียงดังนะครับ ก็จะใช้เงื่อนไขเป็น if else นะครับ ทีนี้เงื่อนไขคืออะไรก็คือถ้าอ่านค่าที่ p2 มาเป็น1นะครับ อ่านค่าที่ p2 มาเป็น 1 ก็คือมีเสียงดังก็ให้ไฟติดนะครับ แต่ถ้าอ่านค่ามาเป็น 0 ก็ให้ไฟดับแบบนี้นะครับ แค่นี้เลย ทีนี้เราจะต้องใช้ตัวแปรมาเก็บค่าที่อ่านมาใน loop ทุกรอบก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูก็คือไปที่ variables นะครับสร้างตัวแปรขึ้นมาเราก็ไปที่ make variable นะครับ ตั้งชื่อขึ้นมา เราตั้งใจจะให้เก็บค่าที่อ่านมาจากเซ็นเซอร์เสียงนะครับ ก็เป็น sound แบบนี้ก็ได้นะครับ พอได้ตัวแปร sound มาแล้วเราก็เซตนะครับ เอาคำสั่ง set sound มาวางใน loop forever นะครับ ตรงนี้ show number เราจะไม่ใช้แล้วเอาออกมานะครับ แต่เราจะใช้ digital read pin p2 อยู่นะครับ เราก็บอกว่า set sound to digital read pin p2 นะครับ หมายความว่าให้อ่านค่าจาก digital read p2 นะครับ มาเก็บไว้ในตัวแปร sound แบบนี้นะครับ show number ทิ้งไปเลยนะครับ ทีนี้เราได้ตัวแปร sound มาแล้วก็คือค่าของเซ็นเซอร์เสียงที่อ่านมานะครับ เราก็จะสร้างเงื่อนไขขึ้นมานะครับ ไปที่บล็อก logic แล้วก็เลือก if else มาวางแบบนี้นะครับ ทีนี้เงื่อนไขคืออะไรนะครับ เงื่อนไขก็คือถ้าเสียงเป็น 1 ให้เปิดไฟแบบนี้นะครับ ถ้าเสียงเป็น 1 เราก็ต้องเป็นเครื่องหมายเหมือนเดิมนะครับ เอาเครื่องหมายมาวางที่ช่องนี้นะครับ หลัง if จากนั้นเราก็เอา sound มานะครับ ตัวแปร sound มา ตัวแปร sound มาวางไว้ในบล็อกทางซ้ายนะครับ เราจะบอกว่า ถ้า sound เท่ากับ1อย่างนี้นะครับ เราก็แก้ตัวเลขข้างหลังเป็น1แค่นี้นะครับ การอ้างอิงถึงตัวแปร sound นะครับ ถ้าเสียงเท่ากับ 1 ให้เปิดไฟนะครับ ทีนี้เรายังไม่มี NeoPixel นะครับ ยังไม่ได้โหลดมา เพราะฉะนั้นเราก็ไปโหลดมาเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ extension นะครับ แล้วก็เลือกที่ NeoPixel ปึ๊บ เลือกขึ้นมานะครับ เราจะได้บล็อก NeoPixel มานะครับ ทีนี้เหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องตั้งค่าเริ่มต้นของ ไฟ NeoPixel เราก่อนนะครับ ก็คือไปที่ตรงนี้นะครับ set strip เราก็มาวางไว้ที่ start เลย เพราะเราจะให้ set ตั้งแต่เปิดโปรแกรมนะครับ set strip to NeoPixel at pin pin อะไรเมื่อกี้เราจิ้มไปที่ pin p1 นะครับ เราก็เลือก p1 นะครับ ตรงนี้มีกี่ดวง 7 ดวงนะครับ ไฟของเรามี 7 ดวง เราก็ใส่เข้าไปนะครับ set p1 เป็น 7 ดวงนะครับทีนี้เราสามารถใช้ได้แล้ว เราก็ตรงนี้เลยเงื่อนไขเราบอกว่าถ้า sound เท่ากับ 1 นะครับ ให้เปิดไฟเราก็ strip show color อย่างนี้นะครับ เอาลงมาวางข้างในเงื่อนไขอย่างนี้ พอเราวางเสร็จแล้วเราก็เลือกไฟที่เราต้องการให้ติดนะครับ เมื่อกี้พี่บิ๊กเลือกเป็นสีขาวนะครับ น้องๆจะเลือกเป็นสีอะไรก็ได้ นะครับ ก็เลือกไป ทีนี้ พอเสียงดังให้ ไฟติดใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเสียงเบาให้ไฟดับ เราก็เอา show color มาวางอีกอันหนึ่งครับ แล้วก็ไฟดับคือ black นะครับแค่นี้เสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมทดสอบโปรแกรมที่2เดี๋ยวลองดาวน์โหลดไปดูกันนะครับ
นี้มาดูตัวโปรแกรมของเราก็คือเมื่อกี้เราสั่งให้ ถ้ามีเสียงไฟติด ถ้าไม่มีเสียงไฟดับ แค่นี้ง่ายๆเลยนะครับ สั่งตรงไปตรงมามากเดี๋ยวเรามาลองดูถ้ามีเสียงไฟติดหรือเปล่านะครับ ทีนี้ลองแบบตบมือ ติดใช่ไหมครับ แต่เป็นกระพริบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเหมือนกับที่เราสั่งเมื่อกี้เป๊ะ เราสั่งให้ถ้ามีเสียงไฟติด ถ้าไม่มีเสียงไฟดับ มันก็จะได้ยินเสียงแค่ตอนเราปรบมือ พอสิ้นเสียงปรบมือปุ๊บก็จะดับเลย ถูกไหมครับ เพราะเราสั่งแค่นั้น เอวิจะลองเป็นเสียงให้ดูบ้างนะครับ โอ้ เห็นไหมครับ คือเวลาที่เสียงมันดังก็จะติด แต่พอมันรู้สึกว่าเสียงมันเบาแล้วก็จะดับ นะครับ มันก็เลยกลายเป็นไฟกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับอย่างนี้ โอ้ อย่างนี้นะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกับที่ตัวอย่างที่พี่ทำให้ดูใช่ไหมครับ ก็คือปรบมือปุ๊บไฟติดค้าง เห็นไหมครับ แล้วปรบอีกทีไฟถึงดับ นะครับ อันนี้ก็คือเราเขียนแบบตรงๆนะครับ เสียงดังไฟติดไม่มีเสียงไฟดับแบบนี้ ซึ่งการที่จะเขียนโปรแกรมแบบตัวอย่างเริ่มต้นนะครับ จะต้องมีตัวแปรมาควบคุมอีกหนึ่งตัวแปรนะครับ เป็นตัวกำหนดสถานะว่าตอนนี้ไฟติดหรือดับอยู่นะครับ ถ้าไฟติดอยู่ถึงจะให้ดับ แต่ถ้าไฟดับถึงจะให้ติด แล้วก็เปลี่ยนสถานะตัวนั้นทำให้ไฟมันติดค้างนะครับ คือถ้าพี่อธิบายแบบนี้น้องๆอาจจะงงนิดหน่อยนะครับ ต้องไปดูที่ตัวอย่างจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปดูการเขียนโปรแกรมกันต่อนะครับ
ต่อไปนะครับ อย่างที่พี่บิ๊กพูดไว้เมื่อกี้นะครับ ก็คือเราจะสร้างตัวแปรเพิ่มมาตัวหนึ่งไว้เก็บสถานะของไฟนะครับ ก่อนอื่นไปที่ variables นะครับ แล้วก็ make variable สร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมานะครับ เราจะสร้างตัวแปรนี้เพื่อ เก็บสถานะของไฟว่าณตอนนี้ไฟติดหรือดับอยู่นะครับ ก็ตั้งชื่อว่าเป็น light อย่างนี้ก็ได้นะครับ light แค่นี้นะครับ กดโอเคมาเราจะได้ตัวแปร light มาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ set light นะครับ เอามาวางไว้ที่ start ต่อจาก strip นะครับ อย่างนี้เราจะสร้างตัวแปรขึ้นมา 2 ตัวนะครับ ก็คือจะมี sound มี light แล้วก็ strip จะเป็นของควบคุม NeoPixel อยู่แล้วนะครับ ตัวแปร light เราจะต้องการแค่เก็บสถานะนะครับ ติดกับดับ ก็แปลว่าจริงๆแล้วมันจะมีค่าแค่ 2 อย่างนะครับ ก็คือติดกับดับหรือ 0 กับ 1 อะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้ามันมีค่าแค่ 2 อย่างแบบนี้นะครับพี่บิ๊กจะให้ใช้เป็นตัวแปร boolean นะครับ boolean ก็คือเป็นแค่ true หรือ false นะครับ ถูกหรือผิดเดี๋ยวเราลองมาดูกัน ก็คือเดี๋ยวเราจะเซตค่า light นะครับ แทนที่จะเป็นตัวเลขนะครับ เราก็ใช้เป็นถูกหรือผิดนะครับ ให้น้องจะได้เข้าใจง่ายขึ้น อยู่ในบล็อก logic นะครับ เลื่อนลงมาจะมี true กับ false อยู่นะครับก่อนอื่นเลย เราเซตให้เป็น false ก่อนนะครับหมายความว่าไง เนื่องจากเปิดโปรแกรมมาไฟก็จะดับอยู่นะครับ เพราะนั้นเราก็จะเซตตัวแปรเริ่มต้นให้เป็น false นะครับ ก็แปลว่าตอนแรกเนี่ยไฟยังไม่ติดนะครับ ยังเป็น false อยู่ถ้าเป็น true ก็คือติดนะครับแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาดูที่ใน loop ของเราต่อนะครับ ว่าเราจะใช้งานตัวแปรนี้ยังไงนะครับ ตรงนี้ if นะครับ ก็คือเงื่อนไขว่าถ้ามีเสียงดังให้ทำอะไรใช่ไหมครับ ตรงนี้เราจะยังเก็บไว้อยู่นะครับ เงื่อนไขที่ได้รับเสียงขึ้นมาแล้วให้ทำอะไรนะครับ แต่ว่าข้างในนี้เราออกก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนเงื่อนไขข้างในเพิ่มเติมนะครับ แบบนี้ เราจะเป็นเงื่อนไขว่าถ้ามีเสียงนะครับ ให้ทำอะไร แล้วก็ถ้าไม่ใช่ให้ทำอะไร ซึ่งไอ้ถ้าไม่ใช่ให้ทำอะไรเนี่ย เราจะไม่ใช้แล้วนะครับ เราจะมีเงื่อนไข if ซ้อนเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่งเพราะนั้นตรงนี้เราลบออกก่อนนะครับ ก็คือตรง else นี้มันจะมีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหลังเราลบทิ้งไปเลย จริงๆแล้วจะลบหรือไม่ลบก็ได้แต่พี่บีให้เราลบเพื่อจะได้ไม่งงนะครับจากนั้นนะครับจะถึงขั้นตอนที่เราจะใช้ตัวแปรเช็คสถานะของเราแล้วนะครับให้เราเอาเงื่อนไข if else มาวางอีกทีหนึ่งนะครับ วางตรงไหนวางด้านใน นะครับ วางด้านใน if sound เท่ากับ 1 แบบนี้นะครับ ไม่ใช่วางด้านล่างนะครับ ต้องวางด้านใน พอวางไปปุ๊บหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจะให้ทำเงื่อนไขนี้เมื่อมีเสียง นะครับ เมื่อมีเสียง สมมุติว่าอ่านค่า sound มาเป็น0ก็จะเช็คเงื่อนไขว่าถ้า sound เป็น0ก็ไม่ทำเลยนะครับ ข้ามไป อ่านค่าเสียงใหม่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าค่า sound เป็น1ปุ๊บก็จะให้ทำข้างใน ยิ่งให้ทำข้างในเราทำอะไร เราจะทำการเช็คนะครับ ตรงนี้ว่าตอนนี้ไฟติดอยู่หรือเปล่านะครับ ก็คือ ให้เอาตัวแปรนะครับ light ตัวแปร light นะครับ ลงมาวาง ข้างใน if แบบนี้ นะครับ if light นะครับ if light แบบนี้ มันจะมีความหมายเท่ากับแบบนี้ เดี๋ยวพี่จะเขียนให้ดูนะครับ จะมีความหมายแบบนี้ If light เท่ากับ true อย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ if light เท่ากับ true อย่างนี้นะ ก็แปลว่าถ้าตัวแปรนี้มีค่าเป็นจริงนะครับ แต่ตรงนี้มันยาวนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเขียนนะครับ เราใช้แค่เอาตัวแปร light มาวาง มันก็จะมีความหมายเท่ากับอันนี้นะครับ อันนี้ นะครับ เราก็เขียนง่ายๆก็พอ ก็คือเอาแค่ตัวนี้มาวางนะครับ ความหมายถ้า light เป็นจริงนะครับ ถ้า light เป็นจริงให้ทำอะไร ถ้า light เป็นจริงให้ทำอะไร light เป็นจริงคืออะไรครับ light เป็นจริงก็คือไฟติดใช่ไหมครับ ที่เราตั้งเงื่อนไขกันไว้นะครับ เพราะนั้นถ้าไฟติดก็จะให้ไฟดับ ใช่ไหมครับ ถ้าไฟติดก็จะให้ไฟดับ เราก็ show color นะครับ เอามาวางนะครับ show color เป็น black นะ ถ้าไฟติดก็จะให้ดับใช่ไหมครับ ซึ่งเมื่อดับปุ๊บเราจะให้ทำไง เราจะเปลี่ยนสถานะ light ตรงนี้นะครับ ให้เป็น false set light to true ไปเอาตัว false มาจาก logic นะครับ false แบบนี้ แบบนี้นะครับ แบบนี้ ทีนี้ เมื่อไฟ ดับแล้วนะครับ เราจะใส่ delay ให้นิดนึง เพราะว่าถ้าเราไม่มี delay เลยเนี่ย เมื่อทำงานตรงนี้จบนะครับ มันจะวนกลับมาวัดเสียงอีก ในเสี้ยววินาทีเลยมันจะเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะ error นะครับ เพราะฉะนั้นเราใส่ delay ให้มันหน่อยสัก 1 วินะครับ 1 วิก็คือ1 second ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะใส่ตัวเลขเป็น 1,000 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ0 0 0 0 แบบนี้นะครับ 1,000 หน่วยมันเป็น ms นะครับ millisec ก็แปลว่า 1,000 คือ 1 วินาทีนะครับ มิลลิคือ 1 ส่วนพันนะครับ เรามาอ่านกันอีกทีนะครับ ถ้า ไฟติดอยู่นะครับ พี่จะอ่านเป็นภาษาพูดเลยนะครับ ถ้าไฟติดอยู่ให้ไฟดับ แล้วเซตให้ตัวแปร light เป็นดับ แล้วก็ delay 1 วินะครับ แบบนี้ ต่อไปเราเขียนเมื่อไฟติดแล้วให้ดับใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราก็ต้องเขียน ในกรณีที่ไฟดับแล้วเราจะให้ติดใช่ไหมครับ ไฟดับแล้วเราจะให้ติดตรงนี้เราไม่ต้องเขียนแล้วนะครับ เพราะว่าเรามี else อยู่ else ก็คือเงื่อนไขใด ๆ ก็ตามที่ไม่ได้อยู่ใน if นะครับ เพราะนั้น if ก็คือ light เป็นจริง else ก็หมายความว่า light เป็นเท็จนะครับ เป็น false ดังนั้นตรงนี้เราไม่ต้องเขียนเงื่อนไขนะครับ ก็คือเงื่อนไขที่ไม่ใช่ light เป็นจริงนะครับ เขียนอะไร เขียนเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย แต่ว่าเปลี่ยนเป็นไฟดับนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มมาให้ไปที่ strip นะครับ show color นะครับ ให้ไฟติดสีอะไรก็ได้นะครับ ไฟติด เมื่อไฟดับอยู่นะครับ ก็ให้ไฟติดแล้วให้เซตตัวแปร light นะครับ เป็นอะไรครับ ตอนนี้เงื่อนไขนี้ตัวแปร light คือเป็น false ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราจะเซตให้กลับเป็น true นะครับ ตรงนี้เราก็เอา true มาวางแบบนี้ นะครับ ต่อไปเหมือนเดิมใส่ delay pause 1,000 millisecond นะครับ แบบนี้ เสร็จแล้ว อาจจะดูยาวหน่อยแต่ถ้าค่อยๆดูแล้วทำความเข้าใจไปกับมันก็ ไม่ยากนะครับ นิดเดียวนะครับเดี๋ยวเราลองมาอ่านโปรแกรมกันอีกทีนะครับ สมมติเหตุการณ์ของโปรแกรมดูนะครับ เปิดโปรแกรมมา ไฟจะดับนะครับ เสียงก็จะไม่มีนะครับแล้วตัวโปรแกรมจะทำงานยังไงนะครับ มาดูที่ forever loop ก่อนนะครับ เริ่มมาปุ๊บให้อ่านค่าจากเซ็นเซอร์เสียงนะครับ ให้อ่านค่าจากเซ็นเซอร์เสียงแล้วมาเก็บไว้ในตัวแปร sound นะครับ ดังนั้นตอนนี้ถ้าไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ ก็จะเป็น0สมมติอ่านค่าเป็น0นะครับ พอเป็น0ปุ๊บทำไง if sound เท่ากับ 1 แปลว่าไม่เข้าเงื่อนไขใช่ไหมครับ ไม่เข้าเงื่อนไขนี้ ก็จะข้ามมาเลย ข้ามปุ๊บ อ้าว ไม่มีคำสั่งต่อแล้ว จบปุ๊บ ก็จะวนกลับมาทำข้างบนใหม่ แบบนี้นะครับ แบบนี้ เมื่อที่เรามีเสียงก็คือเราจะตบมือหรือว่าจะ พูดเสียงดัง ๆ อะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้จะอ่านค่ามาเป็น 1 แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปร sound นะครับ ทีนี้เราก็จะเช็คตัวแปร sound ต่อ ถ้าเป็น 1 เข้าเงื่อนไขแล้ว เข้าเงื่อนไขแล้วให้ทำอะไร เรามาดู เมื่อเข้าเงื่อนไขแล้วเราจะดูที่ ตัวแปร light นะครับ ตรงนี้ตัวแปร light ตอนแรกเราเซตเป็น false ไว้ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นเท็จนะครับ ดังนั้น เมื่อตัวแปร light เป็น false ก็จะเข้าเงื่อนไข else ตรงนี้นะครับ เข้าเงื่อนไข else ตรงนี้ พอเข้าเงื่อนไขให้ทำอะไร เปิดไฟ เปิดไฟอย่างนี้นะครับ แล้วก็เซตตัวแปร light กลับเป็น true แล้วก็ delay 1 วิแบบนี้นะครับ ดังนั้นตอนนี้ที่ตัวบ้านเราไฟจะติดแล้วเมื่อมีการปรบมือ1ทีนะครับ หลังจากนั้นตัวแปรตัวนี้ตอนนี้ light เป็น true ไปแล้วนะครับ true ไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราเงียบปุ๊บเราลองวนกลับมาดูใหม่ ถ้าเงียบนะครับ ถ้าเงียบก็คืออ่านค่าออกมาเป็น0นะครับ อ่านค่าออกมาเป็น0เข้าเงื่อนไขนี้ไหม ไม่เข้า ข้ามมาวนกลับมาอ่านค่าใหม่แบบนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเราอ่านค่าเป็น 1 ก็คือมีเสียงสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ว่าเราปรบมืออีกหนึ่งทีนะครับ แปะปุ๊บ ตัวแปร sound จะอ่านค่าได้เป็น 1 เพราะนั้นจะเข้าเงื่อนไขนี้ทันทีนะครับ เข้าเงื่อนไขนี้ sound เป็น 1ทำอะไร if light เป็นจริงไหม เมื่อกี้ล่าสุดนะครับ เรา set light เป็น true ไปแล้ว เพราะว่าเราสั่งให้ไฟเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูlight เป็นจริงไหมเป็นจริงนะครับ เป็นจริงให้ทำอะไร ปิดไฟ นะครับ แล้ว set light กลับเป็น false ก็คือให้ light เป็นเท็จนะครับ ดับไฟไปแล้ว แล้วก็ pause 1 วิเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นตอนนี้ไฟก็จะดับเมื่อเราปรบมืออีกหนึ่งทีนะครับ มันก็จะทำงานซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ สมมติว่าเราปรบมืออีกหนึ่งที ไฟก็จะติด แล้วก็เซตตัวแปรกลับมา เซตสถานะกลับมาเป็นไฟติดนะครับ สลับกันไปเรื่อยๆก็จะทำงานได้ตามตัวอย่างของเรานะครับ ลองดาวน์โหลดไปดูโปรแกรมกันเลยครับ
จบไปแล้วนะครับกับระบบควบคุมไฟด้วยเสียงนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวพี่บิ๊กเอาเซ็นเซอร์เสียงไว้ตรงนี้นะครับ ไกลพี่บิ๊กหน่อย จะได้ไม่เพี้ยน เปิดสวิตช์ปุ๊บ เดี๋ยวลองดู ปรบมือไฟติดนะครับ ปรบมือไฟดับอย่างนี้นะครับมาลองอีกที แบบนี้ ไฟติดเฮ้ยไฟดับเราก็ลองไปใส่ลูกเล่นอื่นดูที่ไม่ใช่ปรบมือบ้างก็ได้นะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นพูดนะครับ พูดเสียงสั่งให้เปิดไฟเลยอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เปิดไฟ นี่นะครับ ปิดไฟ แบบนี้นะครับ ก็คือใช้วิธีการพูดเสียงดังนะครับ เป็นการสั่งมันนะครับ แบบนี้บทนี้ได้ความรู้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ เป็นการใช้ if ซ้อน if แล้วก็การอ่านค่าจากเซนเซอร์ ใช้ตัวแปรต่างๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ตัวแปรเก็บสถานะ อันนี้เราจะใช้ในการเขียนโปรแกรมบ่อยนะครับ เป็นพื้นฐานอีกอย่างหนึ่งในการเขียนโปรแกรมเหมือนกันนะครับ ใน EP ถัดไปเราจะไปทำเตาไมโครเวฟกันนะครับ ก็ไปเล่นกับห้องครัวบ้างนะครับ ไปสนุกกันต่อใน EP 6 เลยครับ